เจนมาแล้วค่ะ ไม่ใช่ทุกคน สวัสดีจ้า มาเจอกันกับป้าโบเอสโคล่านั่นเองนะจ๊ะ เจนค่ะ เจนก็คือมาทีไรป้าก็ร้องเพลงนี้ทุกรอบเนาะ เกมนี้นะจ๊ะกับ Raider Jane's Crypt of Fortune นั่นเองจ้ะ ซึ่งถ้าใครนะจ๊ะที่กดไลค์กด Subscribe ของป้าไว้เนี่ยก็จะเห็นว่าป้าเนี่ยมีเล่นเกมนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดทำไว้เลยนะจ๊ะ Subscribe กันไว้จ้า มาที่เกมนี้เนี่ยคือหน้าตาเกมก็จะคุ้นอยู่แล้วเพราะว่าป้าเล่นเกมนี้บ่อยนะแล้วป้าก็ค่อนข้างที่จะบอกเลยจ้ะว่ามั่นใจในตัวนางเจนมาก นางเจนคนนี้นางให้โชคป้าบ่อยมากชื่อเลยว่าให้โชค วันนี้เนี่ยป้าจะเล่นไปเลยอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์เศษนิดนึงขอเคลียร์นิดนึงเพราะว่า วันนี้อยากจัดหนักจัดเต็มอยู่ อ่ะเคลียร์ให้เหลือประมาณนี้ขอเลขกลมๆเป็น 160,000 บาทละกันอ่ะป้าตัดจบอยู่ที่ประมาณนี้เลย แล้วก็ขอ bet หนักๆไปที่200นั่นเองจ้ะ เคลียร์ยาวเคลียร์ยาว ฉันบอกเลยว่าฉันมั่นใจในตัวนางเจน นางเจนนั้นจะมีกำไรให้ป้าแน่นอนเกมนี้ป้าเล่นบ่อยป้าเล่นบ่อยแล้วเกมนี้คือค่อนข้างที่จะแบบ โอเคเลยอะ กำไรอะไรอย่างเงี้ยมาแบบมาได้เลย ก็คือป้ากล้าลง bet ไปเลย200ก็เอาจริงๆจะได้แบบ เรียกว่าลบข้อคอรหาใครคอรหาป้าวะคือ ถ้าสมมติว่าอาป้าเล่นน้อยให้ดูไปแล้วแล้วไม่ลองมาแบบป้าเป ไม่ลองมาเปให้ดูว่าเล่นเยอะนั้นเป็นยังไงนี่จ้ะป้าเปเลยรอบนี้ลงไปเลย bet รอบละ250หมุนคือเท่าไหร่ 10,000 อุ้ยทำไมเสียงสั่น 10,000 ไปเลย scatter มาปะเนี่ย เอ้า scatter มา scatter มา ยังไงก่อนได้ โอ้โหกำลังโม้เลยเห็นไหม ป้ากำลังโม้ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ <laughs> แล้วก็มี scatter เข้าเลยจ้ะ ดูนะจ๊ะดูนะจ๊ะเมื่อกี้เนาะที่ป้าไอ้นี่ไป ลงทุนไปก็คือตัดไปเลย 10,000 ตอนนี้คือนี่ full แล้วนะ ทุนป้า full แล้วนะ มาแล้วนะจ๊ะเริ่มดูแบบมีวิแววมาแล้วนะแล้วได้ scatter ด้วยหนึ่งรอบ ได้ scatter มาด้วยtotal win ของ scatter จ้ะ total win เท่าไหร่นะ80อะไรวะเนี่ย อะไรอะแก มันอะไรก้อน ฉันไปรอลุ้นหมุนอันนั้นดีกว่านี่คูณ3คูณ4คูณเร็วฉันไปเรื่อยไปเปื่อยดีกว่า มันก็ต้องมีบ้างทุกคนเราลงทุนไป 10,000อะเนาะ เราก็คาดหวังนิดนึงว่าเข้า free spin แล้วมันจะต้องดูดีกว่านั้น อ่ะมารอดูหมุนกันดีกว่า ซึ่ง แอบเห็น scatter บอยอุ้ยโอ้นางหมุนไวแต่ฉันเห็นนะว่ามันมี scatter อ่ะนางเจน เธอฉันบอกเลยว่าฉันมั่นใจในตัวเธอมากนะฉันมาลงทุนกับเธอแบบ 10,000 บาทเลยนะ เธอจะต้องให้ค่าตอบแทนของฉันหน่อยอันนี้เริ่มคุยกับเจนแล้วนะ ตอนนี้คือส่งโทรจิตคุยกับเจนอยู่นะจ๊ะ เจนก็คือแต่งตัวไปล่าขุมทรัพย์ก็ไม่เหมาะสมแล้วชุดเชิ้ตเจนก็คือเวอร์วังมาก ยังไงก่อน ก็คูณ3ไปสิ ก็คูณ3ไปเลยสิคะยังไงอีกแอบเห็น scatter อยู่นะ จะมีมาไหมจะมีมาไหมวายมาแล้ว ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ วิบวับวิบวับ โอ้โห โอ้โห ยังไงอีกยังไงอีก ตอนนี้คือจิกเบาะอยู่นะป้าก็แอบจิกเบาะเล็กๆแต่อะแอบเมื่อพอเราจิกเบาะแล้วเราแอบมาดูตรงทุนของเรา ทุนก็คือป้าก็ยังไม่ได้ขาดทุนนะนี่ ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนเพราะว่านี่ไงเราเห็นกำไรแล้วนะ นี่เห็นกำไรแล้ว มาแล้ว ได้อยู่ ก็คือใช้สูตรป้า50หมุนนะจ๊ะแล้วใช้ในทุนเท่านี้เลยนะ 10,000 บาทนะ ก็เอายังมีกำไรอยู่ ก็คือสูตรป้าเนี่ยทำไปเถอะบอกเลยว่าใช้ได้อยู่จ้ะ ไม่คือไม่เลิศเนี่ยป้าไม่กล้ามาเล่นนะจ๊ะในราคา 10,000 อะไรแบบนี้แหมโอ้ย เนี่ยได้เลยอ่ะรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว อ่ะ ยังไงแหมเหงาเลยขอลั่นๆหนึ่งทีได้ไหมนี่ปุ๊บ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยลั่นๆหนึ่งทีมี scatter มาแวว free spin ว้า อย่าให้ป้าได้ต้องลงมือ คือหัตถาครองพิภพจบสากลอะไรวะ มีใครทันไหมคือหัตถาครองพิภพ <laughs> เขาจะรู้อายุป้ากันตอนนี้แหละ ไป search นะเราไป search นะคือหัตถาครองพิภพ นานมากหนังเก่ามากหนังพี่เดียดด้วยจ้ะจำไม่ได้ด้วยว่าใครเล่นอ่ะ เอาสิจากเจนเนี่ยไปคือหัตถาได้ไงวะ เป็นฝีมือป้าไงในการหมุนเนี่ยเจอ scatter มาไง แล้วจะ scatter มาไงคูณ5คูณโอ้โหเฮ้ย scatter เราคูณดีอะเนี่ย คูณ6เลยอ่ะ เฮ้ยใช้ได้อยู่เฮ้ยร้านนี้นางคูณไม่หยุดคูณ7ว่ะ เฮ้ยคุณต่อปะล่ะคูณ8ดิ เอาเจนมาว่ะ เฮ้ยเจนทำแบบนี้ได้เลยเจนคูณ8เลย เจนว้าว big win มาแล้วเกลียดชุดเจนมาก เกลียดชุดเจนพูดตามตรง ถ้าเป็นคนเข้าป่าไปล่าสมบัติใส่ชุดอย่างเงี้ย แม่ตีนะ แต่งตัวอะไรมาลูก mega win ต่อจ้ะ mega win ต่อมาเลยจ้ะ ดีค่ะเจนจะไม่ว่าเจนนะคะ mega win ดีมาก อุ้ย super mega win เมื่อกี้มันคูณแบบอ๋อเพราะว่าเราอ่ะเล่น bet เยอะไง bet เราตาละ200อ่ะทุกคน มันก็คือคูณ8ก็คือลุ่มล่ำไปแล้วโอ้ยตายแล้ว เลิศ ทำดีค่ะเจน ไปเลยค่ะเจนขาคูณต่อไหมคะ คูณอะไรอีกคูณอะไรอีกว่าไปซี โอ้โหแล้วแบบพอได้แล้วมันหลักพันแล้วมันคูณไปอีกมันก็คูณลดมากอ่ะอันเนี้ยบอกเลยนะว่า จริงๆอ่ะตั้งแต่เมื่อกี้ที่ ไม่ได้เข้าอ่ะในตอนแรกเนาะ50หมุนแรกอ่ะเข้า scatter เล็กๆแบบงุมงำแต่ว่าก็ไม่ได้ขาดทุนนะ และอันเนี้ยมาแบบ เป็นยังไงด้วยหัตถาของป้านั้น มีความแบบมากดได้ scatter ต่ออันนี้ scatter หลังดอกปลายเนี่ยก็คูณลดมาก อุ้ย วิ่งไปถึง1,900มาจากมันคูณ10ไปแล้ว มาเลย10 free spin ของป้านั้น total win 30,000 กำไรของป้าก็คือลงทุน 10,000 ได้กำไร 30,000 ไปเลยจ้าบอกเลยนะจ๊ะย้ำๆว่า50หมุนก็ไม่ขาดทุนแถมมาดอกที่ป้าได้ scatter ก็คือกำไรไปเลยจุกๆเลิศ love เจนโอเคนะทุกคนใครที่บอกว่าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะจ๊ะก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เลยก็ได้จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของป้าแบบนี้จ้า